เฮ้ยวันนี้ skin มาใหม่อีกแล้วโอ้โห skin ใหม่นี่แบบโอ้โคตรเท่เลย เนี่ยแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Dark Kung Channel รายการที่คุณหน้าตาไม่ดีก็จะได้นะก็โอเคแล้ววันนี้เราอยู่กับ Slither EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเขียนให้นะผมก็ไม่รู้ว่า EP เท่าไหร่ แล้วก็ lag ด้วยนะแล้วก็มี skin ใหม่เข้ามาด้วยนะก็ โอเคเดี๋ยวตายแป๊บ ตายแป๊บ เดี๋ยวให้ไปดู skin ใหม่กันก่อนนะฮะก็ โอเค เสียงรบกวนนี้ผมต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยนะก็ ปิดเสียงแป๊บนึง ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ มา นี่ฮะ skin ใหม่เข้ามาด้วยนะฮะก็ เขาเข้ามาร่วมแจมกับเรา <laughs> ผมนี่แบบโคตรชอบเลยนะเป็น skin ของเพสโตนะฮะ เขาได้อัปเดตให้เราเองเลยนะเราไม่ได้อัปเดตเลยนะ ก็ดีนะ โอเคเราไปเล่นกันเลยนะไม่ต้องตั้งชื่อแล้วนะก็ โชฆ่าในตัว เอ้ยเอ้ย โอ้รู้สึกว่าตัว skin นี้จะใหญ่เร็วด้วยนะก็ ไม่ให้ใครกินหรอก ไปขอฆ่าคนเดียว ขอฆ่าผู้เดียว ขอฆ่าผู้เดียว เอีย ได้เห็นไหมมันจะใหญ่เองเลยนะแต่ว่าใหญ่โคตรอะนะ skin นี่เป็นของข้าผู้เดียวขอข้าผู้เดียวที่จะเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ ขอข้าผู้เดียวขอข้าผู้เดียว โอ้ย โอ้โห มันนี่โหดมากเลยนะฮะก็โอเค โอ้ EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ด้วยนะ แต่ขี้หลงอ่ะ เฮ้ย ต้องดูภาพช้านะก็ เมื่อกี้ภาพช้านี่คือแบบไม่ได้โฟกัสไว้ เอ้ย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 โอ้ เอ้ยไอตัวนี้น่ากินเลย น่ากินเลยน่ากินเลยอร่อย โอ้โห โอ้โห ดีเหรอเอ้ย ไม่น่าไปชิดกันเลยนะก็ โอ้โห ตายกันเลยทีเดียว ผมจึงไม่สบายอยู่ด้วยนะก็ <coughs> โอ้ย นะมาไปต่อ โอ้โหแหลกด้วยนะก็ รู้สึกว่า skin นี้เขายังมี bug กันอยู่นะก็ skin นี้ยังไม่หายโอ้โห เฮ้ย โอ้มันหลบทันเลย ต้องเอาดีๆละต้องเอาดีๆต้องเอาดีๆละต้องเอาดีๆอีกโช นี่ของลูกนี่ของลูกนะพ่อ นี่ของลูก นี่ของลูกนี่ของลูกนี่ของลูกอย่าอย่าอย่าเรก อย่าอย่าเรก อย่า โอ้ยคลิปนี้น่าเบื่อขออภัยนะถ้าน่าเบื่อกดปิดไปเลยนะฮะก็โอเค น่าเบื่อกดปิดไปเลยนะไม่ต้องดูเลยนะก็ จื้อโอ้ย แม่นี่ยังกันเดอะฟ้าเจ็ดนั่น เฮ้ยทำไมผมตายบ่อยจังอะ ทำไมคนอื่นแบบซุบซุบซุบได้ที่หนึ่งแล้วอะ ทำไมผมซุบซุบซุบตาย เอ้ย เขีย ตึ๊ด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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าอย่านะอย่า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  ตอนนี้จะทำอะไรเนี่ย กินโอ้โหเยอะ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 แยกขยะแยกขยะมาแยกของหนูขยะมาแยกของหนูเฮ้ยเจอ ตายเลยอ่ะ โอ้ไม่มันเลยอ่ะ เนี่ย ตรงนี้เยอะ เยอะ เยอะเนาะเยอะ มอน มอน เนี่ยตายแล้ว เย้ลำที่หนึ่งตาย เย้ เมื่อกี้ผมฆ่าอันดับหนึ่งได้แล้วเว้ย ซี่เกิดเขตฮะ โอ้ย แม่ ซี่เยอะเลยตายนะ วันหลังจะเป็น อ่ะ อุ้ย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 ข้าดับหนึ่งได้อีกแล้วข้าดับหนึ่งได้อีกแล้วข้าดับที่หนึ่งได้อีกแล้วโอ้ยเจ้ย โห ตลอดเลยนะฮะผมเนี่ย ใช้ไม่ได้นะฮะ อ่ะ ผมขอเป็นที่หนึ่งเลยนะ เฮ้ยเคยเป็นเลย อร่อย อร่อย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  อร่อยอร่อย อร่อยเลยกู อุ้ย ใหญ่แล้วใหญ่แล้วอุ้ยเกือบ โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้ครับโอ้ย โอ้ยอยากเสียวอ่ะ เอ้ยถ้าตายจบเลยนะ โอ้โหอยากเสียวอ่ะ คือแบบเมื่อกี้ speed มาแล้วมันเท่ากันพอดีอ่ะ ตา เราน่าจะมี slow motion ให้ดูสักหน่อยนะ slow motion สักหน่อย แลนโบ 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 อันนี้อันดับที่26แล้วนะครับผมเฮ้ยเจ้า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 แลนโบยานะอีกคิดจะทำอะไรอ่ะคิดอ่ะ เฮ้ยแลนโบตายอ่ะ เฮ้ยจะตายแล้วขออยู่ในวงกลมนี่ก่อน เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยอันดับที่21แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณโลแล้วก็ว่าแล้วไปแล้วโอ้ย เดี๋ยวตายนะโอ้โหอุตส่าห์ได้แบบ อุตส่าห์ได้ 4,000 แล้วนะครับผมโอ้โห อุ้ยตายนี่คือร้องไห้เลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเขาเร็วอุ้ย อุ้ยอ้าว โอ้ย โอเคครับแล้วก็วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปผมก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็โอเค ก็ จะพูดเลย ก็ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเป็นอเมริกาครับผมและผมขอท้าต่อบี้เดอะสกาครับ บี้เดอะสกานะครับแล้วก็ขอท้าต่อBOF ครับ ท้าต่อ BOF เสร็จแล้วก็ มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ครับก็โอเคครับก็ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ